ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 63 ตั้งแต่ออกจากเมืองต้าถงจนถึงตอนนี้ พวกนางเดินทางลงใต้มาครึ่งทางแล้ว เหลืออีกเพียงครึ่งทางเท่านั้น ก็จะถึงเมืองเปี้ยนจิงเมืองหลวงของต้าซ่ง เดิมทีเมื่อวานจางจินเห็นว่าบาดแผลของบุตรสาวหายสนิทดีแล้ว จึงอนุญาตให้นางออกมาขี่ม้า ชื่นชมความงามทัศนียภาพเบื้องนอกได้ แต่หลังจากเมื่อเช้าที่เขาได้รู้ว่านางมีโรคประจำตัวอันแปลกประหลาด อดีตหัวหน้าองครักษ์เงาก็จับนางยัดกลับเข้ามานั่งอุดอู้อยู่ในรถม้าอีกครั้ง อย่างฟานอี้ทนเห็นสายตาห่วงใยไม่ได้ จึงได้แต่โอนอ่อนผ่อนตาม โดยมีจางจินควบม้าคุ้มกันขนาบข้าง ตาไหลเป็นผู้บังคับรถม้า ส่วนต้าหวังกับต้าอี้ล่วงหน้าเข้าเมืองหลวง รอไปติดแผ่นป้ายประกาศตั้งแต่เช้าตรู่ อย่างฟานอี้เอื้อมมือไปผลักเปิดหน้าต่างรถม้า นั่งเท้าแขนกับกรอบหน้าต่าง มือมองทัศนียภาพแนวป่าด้านนอก เมื่อกายอยู่นิ่งเฉย ไม่ได้ทำสิ่งใด ก็ผ่านให้หัวใจและสมองมีเวลามากเกินไป ภาพความทรงจำระหว่างนางกับหวัดเอี้ยนเหอเจียน ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ยามเยาว์วัยในสำนักคุนวู จนกระทั่งวันสุดท้ายที่ล่ำลากันหน้าท้องพระโรงวังหลวงแคว้นจิ้น ก็ค่อยๆผุดขึ้นมาในห้วงความคิด ยิ่งพยายามขับไล่ออกไปเท่าใด ทุกอย่างก็ยิ่งกระจ่างชัดเจน นางคิดถึงเขา ไม่รู้ว่ายามนี้เขาทำสิ่งใดอยู่ ไม่รู้ว่าเขามีสตรีคนใหม่ข้างกายแล้วหรือยัง พลันมีความรู้สึกหนึ่งบังเกิดขึ้น โพรงอกของนางคล้ายถูกมือปริศนา กรีดแหวกเข้ามา บีบเคล้นหัวใจจนเจ็บหนึบไปหมด น้ำตาลินไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ยิ่งวงล้อรถม้า เคลื่อนออกห่างจากแคว้นจินมากเท่าใด นางยิ่งรู้สึกหายใจลำบากมากขึ้นทุกที อย่างฟานอี้ไม่เคยคำนึงหาผู้ใดอย่างลับนึงเช่นนี้มาก่อน แม้แต่เจ้ากวง ก็มิเคยบังเกิดความรู้สึกนี้ หากไม่หลบหนีเขามา นางคงไม่มีวันรู้ตัวเลยว่า ตนเองหลงรักหวานเอี้ยนเหอเจียนไปหมดหัวใจแล้ว จางจินขี่ม้าตามประกบอยู่ไม่ไกล เขาเห็นบุตรสาวนั่งร้องไห้ข้างหน้าต่างรถม้าอยู่เนิ่นนาน หัวอกคนเป็นบิดาเป็นห่วงกังวลอย่างยิ่ง จางจินจะดูไม่ออกได้อย่างไร ว่าบุตรสาวของตนรักฮ่องเต้แคว้นจิน เพราะตั้งแต่ออกเดินทางจากต้าถง ทุกคราที่อยู่ตามลำพัง บุตรสาวมักมีอาการเศร้าซึมอย่างเห็นอยู่เสมอ ข้าวปลาอาหารก็กินน้อยลงทุกที แต่ในเมื่อนางยืนกรานที่จะตัดใจ เขาเองก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่เงียบๆ จบจนช่วงสายของวัน ในที่สุดขบวนเดินทางก็ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเรื่อยอย่างมาได้ เพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็มีทหารรักษาการวิ่งกรูออกมาปิดประตูเมืองทันที ขบวนทางอื่นที่ต่อท้ายต่อแถวกันเข้ามากันไม่ได้ ก็ตะโกนด่าทอโวยวายอยู่ด้านนอก เมืองลั่วหยางจัดเป็นหัวเมืองทางภาคกลาง สมควรมีบรรยากาศคลึกครื้น แต่ยามนี้บ้านเรือนและร้านค้ากว่าครึ่งเมือง กลับปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา ที่สำคัญทหารประจำเมือง ถืออาวุธในมือกำลังเคลื่อนพลประจำการเหนือกำแพงเมือง และกระจายตามหัวมุมถนน ที่ลั่วหยางเกิดอะไรขึ้น หยางฟานอี้ชะโงกหน้าต่างรถม้าออกไปถาม จางจินเองก็หาคำตอบไม่ได้ แต่ทันใดนั้นเอง ตาหวังกับตาอี้ที่ดักรออยู่หลังด่านตรวจคนเข้าเมือง ก็ควบม้าเข้ามาอย่างเร่งร้อน ตาเหลยรีบหยุดม้าทันที หยางฟานอี้เปิดประตูรถม้าโผล่หน้าออกมาด้านนอก เกิดอะไรขึ้น จางจินเอ่ยถามสหายรุ่นน้องทั้งสอง พวกเราเดินทางลัดเลาะในป่ามานาน ไม่ได้เข้าเมือง จึงไม่รู้ว่าฮองเต้จินหงซีกรีธาทัพจำนวนทหารจีนจำนวน300,000 นาย บุกโจมตีต้าซ่งตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนแล้ว ตอนนี้ตั้งแต่เมืองต้าถงไล่ลงมาถึงเมืองไท่หยวนล้วนแตกพ่าย ตกเป็นอาณาเขตของแคว้นจีนไปหมดฮองเต้จินหงซีดุร้ายป่าเถื่อน ไร้ปรานีเผาเมืองจนวอดวาย สั่งเข่นฆ่าทุกชีวิตที่ขวางหน้าไม่มีเหลือ จนซากศพ กองสูงท่วมภูเขา ราษฎรต้าซ่งต่างหนีตายทิ้งบ้านเรือนอพยพลงใต้ ชาวเมืองลั่วหยางก็เช่นกันลี้ภัยไปตั้งแต่เมื่อ2 วันก่อน เมื่อเช้านี้ท่านเจ้าเมืองลั่วหยาง สั่งปิดประตูเมือง ห้ามคนเข้าออก และสั่งให้ทหารประจำการรอตั้งทัพข้าศึก อีกทั้งยังได้ยินว่า ส่งม้าเร็วไปขอกำลังเสริมจากเมืองหลวงแล้ว ตาหวังรายงานสีหน้าเคร่งเครียด เขาไม่กล้าพูดว่าร้ายกองทัพจีนมากนัก อย่างไรคุณหนูเจ็ดผู้เป็นนายของเขา ในอดีตก็เป็นแม่ทัพคนหนึ่งของแคว้นจิน ฮองเต้จินหงซีบุกโจมตีต้าซ่งจะเป็นไปได้อย่างไร หยางฟานอี้พึมพำด้วยความประหลาดใจ นางรู้ว่าเขาต้องการครอบครองต้าซ่งเช่นกัน แต่เขาเพียงยึดแคว้นเหลียวได้ อีกทั้งแคว้นจินยังอยู่ในช่วงก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ สมควรก่อร่างสร้างเมืองให้แข็งแกร่งมากกว่าประกาศศึกทำสงครามอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ แล้วก่อนที่จะจากกันหวานเอี้ยนเหอเจียนยังไม่มีท่าทีว่าจะเปิดศึกกับต้าซ่งเหตุไฉนสถานการณ์จึงกลับกลายเป็นเช่นนี้ ตอนนี้ประตูเมืองก็ปิดแล้วมิทราบว่าคุณหนูจะทำอย่างไรต่อไป จางจินเอ่ยถาม เขาพอสัมผัสได้ถึงเค้ารางความยุ่งยากที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ หยางฟานอี้ยังไม่ตอบ แต่หันไปถามต้าหวังเพิ่มเติม แล้วตอนนี้กองทัพจีนอยู่ที่ใด ปักหลักตั้งค่ายทหารอยู่นอกเมืองไท่หยวน หากฮ่องเต้จินหงซีหมายพิชิตต้าซ่ง อย่างไรก็ต้องเคลื่อนทัพลงใต้ แล้วเมืองต่อไปที่จะต้องเผชิญศึกก็คือ เมืองลั่วหยาง การศึกเบื้องหน้าใหญ่หลวงนัก พวกเราคงต้องพักการเดินทางลงใต้เอาไว้ก่อน ข้าจะรั้งอยู่ที่นี่ หากกองทัพจีนบุกมาเมื่อใด ข้าจะลอบช่วยท่านเจ้าเมืองรักษาเมืองรั่วหยางเอาไว้ให้ได้ ที่สูญเสียไปแล้วก็คงไม่อาจเรียกกลับคืนได้ แต่ข้าจะพยายามไม่ให้ราษฎรตาซ่งบาดเจ็บล้มตายไปมากกว่านี้ เหตุที่หยางฟานอี้เปลี่ยนใจไม่ยืมมือหวานเอี้ยนเหอเจียนให้ช่วยเหลือในการแก้แค้น ก็พอรู้ดีว่าสามีของนางผู้นี้ เวลาออกรบนั้นดุร้ายน่ากลัวเพียงใด นางหวั่นกลัวมาตลอดว่าสงครามอันป่าเถื่อนจะเกิดขึ้นกับตาซ่ง จึงเลือกวิธีแกล้งตายและหลบหนีมาจากเขา คิดไม่ถึงว่านางอุตส่าห์ทำถึงขั้นนี้แล้วมิอาจช่วยให้ตาซ่งพ้นเคราะห์กรรมไปได้ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปหาโรงเตี๊ยมเข้าพักกันก่อนเถิด ตาอี้เสนอความคิด จากนั้นขบวนเดินทางของหยางฟานอี้ก็พุ่งหน้าเข้าสู่เซียนหลู ซึ่งเป็นโรงเตี๊ยมแห่งเดียวในเมืองลั่วหยาง ที่ยังไม่ได้ปิดกิจการและอพยพหนีตายไปอยู่ที่อื่น อันที่จริงชาวเมืองลั่วหยางกว่าครึ่งก็ยังปักหลักอยู่ที่นี่ อาจเป็นเพราะมั่นใจในทางราชสำนักว่าจะส่งกองทัพเสริมมาช่วยต้านศึกครั้งนี้ รถม้ามาจอดอย่างหน้าโรงเตี๊ยม หยางฟานอี้เดินลงไปในสภาพสวมหมวกสาน มีผ้าขาวบางปิดบังใบหน้าเหมือนเช่นเคย เดินตามหลังบุรุษทั้งสี่คนเข้าไปด้านใน มิทราบว่านายท่านทั้งหลายจะรับประทานอาหาร หรือว่าหาห้องพักขอรับ เฒ่าแก่วัยกลางคน เจ้าของโรงเตี๊ยม เดินเข้ามาสอบถามอย่างสุภาพ เนื่องจากชั้นหนึ่งของโรงเตี๊ยมเซียนหลู่นั้น เปิดเป็นเหลาสุรา ส่วนชั้นสองกับชั้นสามเป็นห้องพักสำหรับนักเดินทาง มีห้องพักขนาดใหญ่ที่สามารถอยู่รวมกัน5 คนได้บ้างหรือไม่ ตาอีบอกพร้อมกับยื่นถุงเงินอันหนักอึ้งส่งให้ ตั้งแต่ออกเดินทาง หากต้องพักโรงเตี๊ยม ทุกคนจะพักรวมกันในห้องใหญ่ เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน แต่พวกเขาจะยกเตียงใหญ่ และกั้นผ้าม่านให้คุณหนูเจ็ดพักแยกอยู่เป็นสัดส่วน อ๋อ มีขอรับ เป็นบ้านพักหลังใหญ่อยู่ด้านหลัง ปกติไม่ได้เปิดให้เข้าพัก แต่ยามนี้ บ้านเมืองไม่สงบ อะไรที่เป็นรายได้ก็ต้องรีบคว้าไว้ก่อน เชิญนายท่านตามผู้น้อยมาได้เลยขอรับ เฒ่าแก่เห็นจำนวนคือในถุงเงินแล้วตาลุกวาว เดินนำไปอย่างเร็วรี่ ขอยหลังกระบวนของหยางฟานอี้ที่เพิ่งเดินจากไป เสี่ยวเอ้อหนุ่มน้อยสองคนลำเลียงอาหารเดินสวนออกมา เพื่อนำไปส่งให้นายท่านสามคนที่นั่งอยู่มุมสุดของบริเวณเหลาสุรา ซึ่งยามนี้มีลูกค้านั่งอยู่ด้วยกันเพียงไม่กี่โต๊ะ หลังจากเสี่ยวเอ้อถอยออกไปแล้ว บุรุษคนหนึ่งก็เชื้อเชิญผู้เป็นนายที่เอาจะจดจ่อแผ่นป้ายประกาศในมือ ให้รับประทานอาหารที่เขาสั่งมากมายจนแน่นโต๊ะ นายท่านลองชิมอาหารจงหยวนดูสักคำ จาชัยพยายามยื่นตะเกียบส่งให้ แต่ฝ่าบาทยังคงนิ่งเฉย จนเขาต้องลอบส่งสายตากับจามินอย่างหนักใจ ตั้งแต่แม่ทัพเจ็ดจากไป ฝ่าบาทแทบไม่แตะต้องอาหารเป็นชิ้นเป็นอันอีกเลย เอาแต่ดื่มสุราทั้งวันทั้งคืน จนวรกายผ่ายผอมลงไปมาก ในเมื่อฝ่าบาทไม่แตะต้องอาหาร ไหนเลยพวกเขาจะกล้าลงมือ จึงได้แต่นั่งมองฝ่าบาทก้มอ่านแผ่นป้ายประกาศใบนั้น ที่ได้มาตั้งแต่เมื่อครั้งตีเมืองต้าถงแตกพ่าย และยังมีกระดาษปริศนาม้วนหนึ่ง ที่ฝ่าบาทมักหยิบขึ้นมานั่งอ่านพร้อมกัน จาชัยกับจามินไม่รู้ว่าในม้วนกระดาษแผ่นนั้น จานจารึกสิ่งใดเอาไว้ รู้เพียงว่าหลังจากอ่านข้อความในนั้น ฝ่าบาทก็สั่งเกณฑ์ไพร่พลทหารม้าเกราะเหล็ก บุกต้าซ่งทันที เมื่อเหยียบแผ่นดินต้าซ่งได้ ฝ่าบาทก็นำทัพออกรบด้วยตนเอง บุกโจมตีเข้าหักเมืองอย่างบ้าคลั่ง ทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีหยุดพัก กระทั่งยึดดินแดนครึ่งหนึ่ง ทางตอนเหนือของต้าซ่งเอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว เพิ่งจะมีรับสั่งให้ทางการตั้งกระโจมค่ายทหารอยู่ที่เมืองไทหยวนเมื่อ10 วันก่อน ทหารที่เหน็ดเหนื่อยจนแทบขาดใจ จึงได้มีเวลาหยุดพักเอาแรง สั่งให้ผู้อื่นหยุดพักทว่าฝ่าบาทกลับไม่ยอมพัก แต่ปลอมตัวแต่งกายเป็นบุรุษชาวจงหยวน เดินทางมุ่งหน้ามายังเมืองรั่วหยาง ซึ่งเป็นเมืองเป้าหมายถัดไปในการโจมตี เขาและจามินมิอาจวางใจให้พระองค์ลอบเข้าเมืองหลวงเพียงลำพังได้ จึงปลอมตัวเป็นชาวจงหยวน รีบควบม้าติดตามมา พวกเขามาถึงเมืองรั่วหยางตั้งแต่เมื่อวาน และเข้าพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ จนเมื่อเช้าท่านเจ้าเมืองมีคำสั่งให้ปิดประตูเมือง และสั่งระดมพลประจำการเหนือกำแพงเมือง เพื่อรอต้านรับกองทัพของพวกเขา นึกแล้วก็ขบขันยิ่งนัก ท่านเจ้าเมืองจะมีสีหน้าเช่นใด หากรู้ว่าฮ่องเต้แคว้นจินที่ผู้คนต่างหวาดกลัว เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองเนิ่นนานแล้ว ข้าจะออกไปดูสักหน่อย พวกเจ้ากินข้าวรอข้าอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน หวานเอี้ยนเหอเจียน สั่งความคนสนิท ขณะพับเก็บแผ่นป้ายประกาศข่าวลือ เกี่ยวกับคนตระกูลหยางสอดเอาไว้ในอกเสื้อ นายท่านจะออกไปไหน พวกข้ายังไม่ห้าม แต่ได้โปรดกินอาหารสักคำเถิดประเดี๋ยวจะเสียสุขภาพ จาหมิ่นเป็นผู้เอ่ยขึ้นบ้าง หวานเอี้ยนเหอเจียนย่นหัวคิ้วเล็กน้อย เพื่อตัดความรำคาญ จึงยกน้ำแกงเนื้อถ้วยหนึ่งขึ้นซดจนหมด ก่อนจะกระแทกถ้วยลงวางเสียงดัง แล้วก็เดินจากไป ตั้งแต่แม่ทัพเจ็ดจากไป ฝ่าบาทก็น่ากลัวมากขึ้นทุกที มีรักย่อมมีทุกข์ ยิ่งรักมากก็ยิ่งทุกข์มากเป็นธรรมดา สองพี่น้องตระกูลจามองตามแผ่นหลังผู้เป็นนายไปด้วยความกลัดกลุ้มใจ มิรู้จะทำเช่นใด จึงได้แต่ปลอบใจกันเอง จางจินจัดแจงสั่งเถ้าแก่ให้นำอาหารและสุรามาส่งให้ที่บ้านพัก อย่างฟานอี้กินไปไม่เพียงกี่คำก็บอกว่าอิ่ม แล้วคว้าหมวกสานใบเดิม ขอตัวออกไปสำรวจสถานการณ์เบื้องนอก หญิงสาวร้อนใจ ต้องการวางแผนตั้งรับกองทัพจีนอย่างรวดเร็วที่สุด ร่างเล็กผอมบางกระโดดเห็นไกลไปบนหลังคา มุ่งตรงไปยังป้อมปราการเหนือกำแพงเมือง มองสำรวจคร่าวๆคะเนว่าเมืองลั่วหยางที่กระจายกำลังโดยรอบน่าจะมีราว30,000 นาย แต่เมื่อครู่ต้าหวังรายงานว่ากองทัพจีนมีมากถึง300,000 นาย จำนวนแตกต่างกันมากเพียงนี้ช่างน่าหนักใจโดยแท้ อีกทั้งยังไม่รู้ว่าเจ้ากวงจะส่งกองทัพเสริมมาทันหรือไม่ นางต้องขบคิดยุทธวิธีรั้งเมืองเอาไว้ให้ได้นานที่สุด และหากเป็นไปได้ก็หวังเพียงให้หวันเอี้ยนเหอเจี้ยนเปลี่ยนใจ ยอมถอนทัพกลับไปแต่เพียงเท่านั้น อย่างฟานอี้เพียงต้องการล้างแค้นเจ้ากวงกับจูสู้หลัน และโค่นล้มอำนาจราชวงศ์ซ่ง ไม่ต้องการให้ผู้คนมากมายต้องบาดเจ็บล้มตาย ไม่ว่าจะเป็นราษฎรตาซ่งหรือว่าทหารแคว้นจินเพราะนางเป็นแม่ทัพของทั้งสองแคว้น ดีร้ายอย่างไรยอมรู้สึกผูกพันจนไม่อาจทนเห็นอีกฝ่ายหนึ่ง หรือว่าฝ่ายใดต้องเผชิญกับความสูญเสีย กระทั่งร่วงเข้าสู่ช่วงบ่าย แสงแดดแรงกล้าจนหมวกสานมิอาจต้านทานได้ไหว อย่างฟานอี้สังเกตการจนครบถ้วนแล้ว จึงร่าถอยออกมาโดยกระโดดแผ่ลงจากหลังคาไป ผ่านไปเพียงครึ่งเคอสายลมหอบหนึ่งพัดพาใบไม้แห้งมาพร้อมกับบุรุษร่างใหญ่โต เขาสูงราว9 ชือ สวมชุดชาวจงหยวนสีเข้ม สวมทับอีกชั้นด้วยชุดคลุมสีดำอำพราง ทั้งตัวและใบหน้ากระโดดขึ้นมาแทนที่ เมื่อ10 วันก่อน เขาสั่งให้ทหารตั้งค่ายพักแรม แต่ตนเองไม่ได้ปรารถนาที่จะหยุดพัก จึงตั้งใจล่วงหน้ามาสำรวจที่นี่ อย่างน้อยการที่โหมกรำศึกอย่างหนัก หรือแม้กระทั่งกระทำพยายามทำหน้านี่เพื่อให้ตนเองยุ่งตลอดเวลา เกินนับว่ามีข้อดีอยู่บ้าง เขาจะได้ไม่เศร้าซึมมากเกินไปนัก ก่อนหน้าที่จะกระโดดขึ้นมาบนนี้ หวันเอี้ยนเหอเจี้ยนเลนกายไปสำรวจสถานที่สำคัญของเมืองรั่วอย่างโดยรอบ มองหาข้อดีเพื่อนำไปปรับใช้กับแคว้นจิน เนื่องจากเมืองรั่วหยางจัดว่าเป็นเมืองท่าทางการค้าของทางภาคกลางที่ใหญ่ที่สุดของต้าซ่ง มีท่าเรือขนาดใหญ่และมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน แต่มันคงดีกว่านี้ หากวันนี้เขาได้มาพร้อมกับภรรยา ทุกคราที่ระลึกถึงภรรยาผู้ล่วงลับ หัวใจพลันบีบหดรัดเกร็งจนต้องยกมือขึ้นกุมหน้าอก หวานเอี้ยนเหอเจียนพยายามหายใจเข้าลึก เบี่ยงเบนความสนใจไปสำรวจจำนวนทหารต้าซ่งที่ประจำการอยู่ในเมืองนี้ พร้อมทั้งวิเคราะห์จุดอ่อนทางการทหารของอีกฝ่าย เพื่อนำไปแจ้งให้จามินเขียนจดหมายส่งผ่านเหยี่ยวสื่อสารไปให้เจ้าใหญ่ที่ตั้งทัพอยู่เมืองไทหยวน และทำการนัดแนะเข้าบุกโจมตี เจ้าเมืองรั่วหยางจะอาศัยอะไรมาต้านศึกจำนวนไพร่พลก็น้อยกว่าไม่รู้กี่เท่า อีกทั้งยังมีเขาที่บัญชาการรบอยู่ในนี้เกรงว่าแค่เพียงชั่วเสี้ยวลมหายใจ เมืองท่าอันงดงามแห่งนี้ คงราพานาศูนย์เหมือนอย่างเช่นทุกเมืองที่ผ่านมา หวานเอี้ยนเหอเจียน กวาดสายตาสีเทาจาง มองสำรวจโดยรอบอีกครั้ง เมื่อไม่มีสิ่งใดน่าสนใจอีก จึงทะยานกายกลับลงไป เดินลัดเลาะผ่านตรอกเล็ก เพื่อกลับไปยังโรงเตี๊ยมที่พัก โดยถนนหลักมีขบวนทหารเดินตรวจตราอยู่ตลอด กระทั่งผ่านหน้าร้านค้าแผงลอยเล็กๆร้านหนึ่ง ที่ขายขนมหน้าตาอันคุ้นเคย หัวใจของชายหนุ่มกระตุกอย่างรุนแรง และเดินตรงเข้าไปหาทันที เถ้าแก่ ข้าซื้อขนมถวนจือคลุกงาทั้งหมดนี่ หวานเอี้ยนเหอเจียน บอกพร้อมกับยื่นถุงเงินทั้งถุงส่งไปให้ เถ้าแก่เจ้าของร้าน ดีใจจนตาลุกวาวรีบตอบว่า ขอบคุณนายท่าน รอสักครู่ประเดี๋ยวข้าจะเร่งห่อให้นะขอรับ หวานเอี้ยนเหอเจียนมีพูดอะไรอีก ยืนรอขนมเงียบๆ แต่แล้วพลันได้ยินเสียงหวาน เอ่ยขึ้นที่ข้างกาย เถ้าแก่ข้าซื้อขนมถวนจือคลุกงา10 ลูก บุรุษภายใต้ชุดคลุมสีดำหันควับไปมองทันที เห็นเพียงร่างเล็กในชุดบุรุษเพียงระดับหน้าอกของเขา มองไม่เห็นใบหน้า เนื่องจากนางสวมหมวกสาน มีผ้าขาวผืนบางปิดคลุมอย่างมิดชิด น้ำเสียงนี้คุ้นเคยอย่างยิ่ง คุ้นเคยเสียจนหวานเอี้ยนเหอเจียน คิดเสียมารยาทอยากจะกระชากหมวกใบนั้นออกแต่ว่าด้วยขนบธรรมเนียมระหว่างชายหญิงของชาวจงยวนอันเคร่งครัด ต้องยั้งมือเอาไว้ ต้องขอโทษด้วย พอดีคุณชายท่านนี้เหมาไปหมดแล้วขอรับ เถ้าแก่รีบบอกพร้อมกับยื่นขนมที่ทำการห่อเสร็จสรรพเรียบร้อย ส่งให้นายท่านชุดดำ อ๋อเช่นนั้นไม่เป็นไร ไม่รบกวนแล้ว เมื่อไม่ได้ของ หยางฟานอี้จึงไม่รั้งอยู่ต่อ หันหลังเดินออกมา แต่ในจังหวะนั้น กระแสลมอุ่น ยามบ่ายพัดโชยมาทำให้ชายผ้าผืนบาง ที่ปิดบังใบหน้าปลิวสะบัดขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นปลายคางเรียวเล็ก อันงดงามและริมฝีปากสีแดงระเรื่อ เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว หวานเอี้ยนเหอเจียน กระชากหมวกใบนั้นออกทันที ฮูหยิน จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ